ไม่เป็นไรจัดกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าไว้แล้วนะคะอากาศมันก็ร้อนด้วยอะไรด้วยนะคะช่วงนี้ก็เลยมีไฟไหม้ที่อื่นอีกค่ะแต่มันก็คงไม่ใช่สาเหตุเพราะว่าอากาศร้อนหรอกนี่ไหม้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ครับ ครับ แล้วไหม้ในจังหวะที่ทุกคนก็รู้อยู่ว่าตอนนี้มันมีเรื่องราวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมากขนาดไหน
ใช่ แล้วทำไมต้องมีไฟไหม้ด้วย
แม้ว่าจะไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะมาเชื่อได้ว่ามันเกิดจากใครเป็นคนทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ
ค่ะ เนี่ยควันขโมงเลย
แต่จังหวะมันแหม
อะไรอ่ะ
ใช่ไหมคือมันเกิดความขัดแย้งพอดี
ค่ะ <chuckles>
ใน แล้วก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้พอดี
ใช่ค่ะ อะไรขนาดนี้นะคะบ่าย 2ค่ะเพลิงไหม้ที่บริเวณระเบียงอาคาร 1 ชั้น 6 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นสำนักงานของพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติไหม้อยู่ประมาณ 10 นาทีเจ้าหน้าที่ก็เอาละใช้ถังดับเพลิงไปควบคุมเพลิงนะคะควบคุมเพลิงได้ กองเพลิงเนี่ยไปเจอโซฟาเก่าเศษกองไม้และก็เศษท่อน้ำพลาสติกค่ะหลังจากเกิดเหตุนะคะพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานเขาก็ไปดูและ ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะไปตรวจสอบแล้วก็ออกมาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกำลังปฏิบัติงานอยู่ในสำนักงานพอดีเลยได้กลิ่นควันไฟก็เลยไหนไปดูหน่อยซิก็ไปเจอว่าโอ้โหกำลังไหม้อยู่เลยนะคะโซฟากองไม้เก่ากลุ่มควันเนี่ยพุ่งออกมาเยอะเลยก็เลยพยายามที่จะไปดับนะคะเพื่อไม่ให้ลุกลามไปที่อื่น หลังจากควบคุมเพลิงได้สงบละก็มาดูหน่อยซิว่าต้นเพลิงมันอยู่ที่ไหนนะคะปรากฏว่าจุดที่ไฟไหม้สิ่งที่พบมากที่สุดเลยนะคะก้นบุหรี่ค่ะ ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่และอยู่กันแบบกระจัดกระจายอยู่ตรงบริเวณนั้นนะคะก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานว่าเพลิงเนี่ยอาจจะลุกไหม้จากก้นบุหรี่ที่ยังดับไม่หมดเสร็จแล้วลมก็พัดจากบริเวณบันไดหนีไฟที่มีเจ้าหน้าที่ลักลอบสูบบุหรี่นั่นเองค่ะพลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าในจุดเกิดเหตุไม่ได้เจอว่าระบบไฟฟ้ามันมีปัญหาอะไรก็เลยคิดว่ามันคงไม่ใช่ไฟฟ้าลัดวงจร อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่คาดว่าจะไม่ใช่สาเหตุเลยนะคืออุณหภูมิความร้อนจากแสงแดดที่มาตกกระทบกับกองวัสดุที่ไม่ได้ใช้งานแต่ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเขาตรวจพิสูจน์เอาให้แน่กันต่อไปนะคะสภาพอากาศมันร้อนอุณหภูมิมันสูงด้วยนะคะก็เลยถือโอกาสฝากเตือนประชาชนละกันเรื่องของการจุดธูปจุดเทียนสูบบุหรี่นะคะจะต้องทำการดับให้มันเรียบร้อยก่อนที่คุณจะออกจากบ้านนะ
ครับ
ก้นบุหรี่ต้องดับในจุดที่ดับบุหรี่เท่านั้นนะคะเหมือนกันเลยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะตรวจสอบว่าปิดเรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางไปไหนนะคะเป็นไปได้ก็ถอดปลั๊กออกเลยค่ะเพราะว่าถ้าเสียบปลั๊กไว้แล้วอุปกรณ์มันอยู่ในห้องใช่ไหมเดี๋ยวมันเสี่ยงกับการจุดไฟได้
พอมันเป็นสถานที่ที่มันอ่อนไหว
ก็นั่นน่ะสิ
แบบนี้ก็ยิ่งต้องพิสูจน์สาเหตุให้มันชัดเลยคล้ายๆกับเหตุไฟไหม้ที่กระทรวงเกษตรก่อนหน้านี้จำได้ไหมแล้วมันมีเรื่องราวการถูกร้องเรียนอะไรแบบนี้ทุกคนมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้
คุณชยาเหรอห้องนั้นน่ะเหรอ ค่ะ มันคงจะโอละพ่อแหละ
แต่ว่าเกิดในจังหวะที่มันมีประเด็นเนี่ยคนก็จะยิ่งจับจ้องก็ต้องเป็นงานของพิสูจน์หลักฐานแหละต้องสรุปออกมาให้ได้ว่ามันไม่ใช่มีคนไปตั้งใจทำอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อุ๊ย
นะครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้า
ค่ะ